สวัสดีครับ ดูไปแล้วที่ผิดหนึ่งอย่าง ต่อไปมาดูอีกหนึ่งองศาที่เรายืนผิด แล้วเราจะเป็นยังไง ไปไปดูกัน
นี่เรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดยืนตรงเกินไปเนี่ย แค่ผลักมือเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เสียหลักถอยหลังไปเลยนะครับ ถอยหลังแบบง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงอะไรรับอยู่ข้างหลังเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรายืนเนี่ย เราควรจะยืนให้องศาถูกต้องเหมือนที่เคยสอนไปแล้วนะครับ ไม่งั้นเราเสียหลักแน่นอนนะครับ เหมือนในคลิปเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเล่นนะครับ ถ้าเรายืนสูงกว่าคู่ต่อสู้แน่นอนครับ คู่ต่อสู้เราจะเข้าได้ต่ำกว่า ได้ต่ำกว่าเรานะครับ แล้วเขาก็จะ คอนโทรลเราได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ายืนแบบนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ
คลิปนี้นะครับ เป็นการยืนที่ตรงเกินไป เวลาคู่ต่อสู้มาปะทะเราทำให้เราหงายหลังนะครับ เสียสมดุลได้ง่าย เพราะฉะนั้นไม่ควรจะยืนตัวตรงแบบนี้นะครับ ยังไงลองไปปรับใช้กันนะครับ ฝึกดูนะครับ การฝึกฝนเท่านั้นที่ทำให้เราเก่งขึ้น ฝากไว้ด้วยนะครับ